สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการตำรวจอินดี้ครับ รายการดีๆที่ไปส่งต่อเรื่องราวความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มีความฝันครับ และฝันที่อยากจะมาเป็นตำรวจ เราพบเจอกันเป็นประจำในทุกวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งครับถึงบ่าย2โมงทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมนะครับผ่านทางออนไลน์ด้วยกันครับทางแฟนเพจตำรวจอินดี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ครับทางรายการตำรวจอินดี้ครับเรายังคงไปติดตามเรื่องราวจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับกับการสร้างแรงบันดาลใจจากผู้กำกับหนุ่มคนหนึ่งครับที่สภ.พระสมุทรเจดีย์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันเลยครับ
ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วซึ่งจะเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นะไป รักษาการในฐานะหัวหน้าสปก.ไปรายงานตัวกับท่านแล้วก็ ขอพรขอโอวาทจากท่าน นะพี่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ในตัวเมืองชลนั่นแหละซึ่งก็โชคดีท่านผู้จัดการไพฑูรย์ไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยว
คุณผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับชีวิตการเป็นตำรวจของพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ครับได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันเกิดขึ้นมาครับที่รุ่นน้องของเขานั้นถูกยิงเสียชีวิตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายอย่างพี่เขาเป็นสารวัตรสืบสวนมันก็ดูแลทั้งจังหวัดของชลบุรีนี่แหละแต่เราอยู่ชลบุรีมานานเรารู้จักคนเยอะ
ค่ะใช่
นะพี่รู้จักคนเยอะทำหน้าที่ต่างๆมาเยอะแยะมากมายทั้งช่วยคนจับคนอะไรต่างๆนะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่เป็นสารวัตรสืบก็ไปนั่ง ทานข้าวก็มีพวกมากันเยอะ หลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จนะมีน้องคนหนึ่งอ่ะ ขากลับ ถูกยิงเสียชีวิต ซึ่งไปทานข้าวกับพี่นี่แหละอยู่ในกลุ่มกันเยอะมากนะกลุ่มกัน 40-50 คนมานั่งทานข้าวกัน ขากลับเขาโดนยิงเสียชีวิต มันก็ ทำให้มีกระแสบางกระแสว่าเนี่ยพี่อะไรอ่ะ พาให้น้องมาถูกยิงหรือเปล่าอะไรต่างๆมาซึ่งเราก็ไม่รู้เขามีสาเหตุอะไรมาก่อนแต่เมื่อเขามานั่งทานข้าวกับเราแล้วเขากลับออกไปแล้วมาเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยทำให้ทุกคนคิดไปได้หลายอย่างนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ ไปบอกผู้บังคับบัญชาว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเราขอปรับเปลี่ยนหน้าที่ได้ไหม เราไม่อยากทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเป็นมาเฟียเป็นตำรวจมาเฟียอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการที่เรารู้จักคนเยอะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปมีอิทธิพลมีอะไรนะแต่ในความคิดของคนเราห้ามไม่ได้ นะเราก็ จะบอกผู้บังคับบัญชาเราก็จะขอยุติบทบาทตัวเองแล้วไม่อยากทำหน้าที่สืบสวนอะไรต่างๆตรงนี้แล้วล่ะ ก็เมื่อถึงวาระแต่งตั้งรอบนี้ก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่จะต้องออกจากวงโคจรของจังหวัดชลบุรีไปอีกแล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและเป็นเหตุที่สร้างความสะเทือนใจขึ้นกับพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ในตอนนั้นก็ได้สร้างจุดพลิกผันของชีวิตการรับราชการตำรวจอีกครั้งค่ะ
ก็โชคดี ก็มีน้องคนหนึ่งนะก็เป็นสารวัตรสืบที่โกลก นะจะขอสับเปลี่ยนไปแถวสงขลา นั่นแหละผู้บัญชาก็เลยตอบตกลงเป็นจังหวะพอดีเลยก็ สับพี่ไปเป็นสารวัตรสืบ ที่สุไหงโกลกแล้วน้องที่ก็เป็นสารวัตรคนเดิมเขาก็ไปอยู่ที่สงขลา ตอนที่พี่ไปครั้งแรกเนี่ยจำได้เลยว่าพี่ต้องเป็นรายงานตัวที่สปก.ส่วนหน้าที่จังหวัดยะลา นะซึ่งตอนนั้นได้ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วซึ่งเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นะไป รักษาการในฐานะหัวหน้าสปก.ส่วนหน้าแล้วก็ไปรายงานตัวกับท่านครั้งแรก ไปรายงานตัวกับท่านเลยนะแบบตื่นเต้นมากโอ้โหได้เจอวีรบุรุษก็เลยไปรายงานตัวกับท่านแล้วก็ ขอพรขอโอวาทจากท่าน ท่านพูดครั้งแรกเลยว่าเนี่ยมาทำงานที่โกลกเนี่ยต้องใจแข็งนะ เพราะโกลกเนี่ยยาเสพติดเยอะมาก ตรงนี้เนี่ย น้องต้องใจแข็งกับมัน นะท่านให้คำสั่งแค่นี้ ซึ่งเราก็รับปากท่านว่าผมจะใจแข็งแล้วจะทำหน้าที่ดีที่สุดก็รับปากท่านแล้วก็ไปทำหน้าที่ ซึ่งในช่วงที่ทำหน้าที่เป็นสารวัตรสืบสวนที่โกลก ก็ได้ทำหน้าที่ทุกอย่างนะมีผลการจับกุมอะไรต่างๆจน พี่จับกุมยาเสพติด ได้รับใบประกาศจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่นะเรื่องการปราบปรามยาเสพติดดีเด่นประจำปี 53 นะ รับ ใบประกาศจาก ท่านผบ.ท่านซึ่งตอนนั้นเป็นท่านพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี นะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจที่ว่าเราได้ทำหน้าที่ในการจับกุมยาเสพติดได้เป็นอย่างดี นะแล้วก็มีอีกหลายรางวัลนะที่ตอนช่วงที่เราอยู่ทางโกลกเนี่ยได้ทำไม่ว่าจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์คดีต่างๆเราก็สามารถ นะติดตามจับกุมได้เกือบหมดนะฮะ
การได้ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจที่สุไหงโกลกของพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ในตอนนั้นก็ล่วงเลยไป 4 ปี ซึ่งทำให้คนที่เป็นพ่อแม่นั้นเกิดความรู้สึกคิดถึงและเป็นห่วงลูกชายคนโตของตระกูลสระทองอยู่คนนี้ แต่ก็ได้ติดต่อพูดคุยกันตลอดเวลาเพื่อเพิ่มเติมกำลังใจให้กับพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ ก็เหมือนว่าโชคชะตาอยากจะให้พันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่ครอบครัวได้อาศัยอยู่ค่ะ
พอพี่ทำงานที่โกลกมามีผล งานมีอะไรต่างๆก็ตอนแรกคิดว่า จะขึ้นที่3จังหวัดละไม่เป็นไรขึ้นรองผู้กำกับตรงไหนก็ได้เพื่อเราจะได้เดี๋ยวพอเป็นผู้กำกับหรือเป็นอะไรเราอาจจะได้มีโอกาสได้กลับไปแถวภาค2หรือชลบุรี นะสุดท้ายก็ได้รับความเมตตาจาก ผู้บังคับบัญชาอีกนะโดยตอนนั้นท่าน พลตำรวจโท ไพฑูรย์ ชูชัยยะ ท่านเป็นผู้บัญชาการสชต.นะซึ่งบ้านท่านอยู่ชลบุรีก็ไม่ได้รู้จักท่านนะเราก็ทำผลงานทำอะไรปกติแหละแต่โชคดีนิดนึง นะท่านเป็นคนที่ชลบุรี นะพี่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ในตัวเมืองชลนั่นแหละให้น้องสาวให้ทางบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เหมือนมีอะไรทำนะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งก็โชคดีท่าน ผู้จัดการไพฑูรย์เนี่ยไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เห็นรูปติดอยู่ที่ข้างฝาในร้านนะท่านก็ถามว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณแม่ไม่รู้จักหรอกว่านี่คือผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการสชต.นะ สุดท้ายพี่ก็ได้กลับบ้านจริง ก็จาก สารวัตรสืบ สุไหงโกลกมาเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา แต่เราไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราจะได้รับแต่งตั้งมา ลงถึงพัทยาเลยนะเราตรงไหนก็ได้เราขอกลับชลบุรีหรือขอกลับภาค2ใกล้บ้านเท่านั้นเองในความรู้สึกเราลึกๆนะครับ เดี๋ยวมาแล้วก็นั่นแหละมันก็ไม่พ้นเรื่องคอรหาอยู่ดีสุดท้ายพี่มาอยู่พัทยาปี55 56 57คราวนี้แทนที่พี่จะได้ขึ้นรองผู้กำกับพี่ก็ไม่ได้ขึ้นอีกโดนย้ายอีกนะย้ายไปเป็นสวป.มาบตาพุธที่ระยอง โดนย้ายอีกไม่เป็นไรก็สู้แล้วไปเป็นสวป.อยู่มาบตาพุธ ปีแรกก็ผ่านไปพี่ ได้รับความเมตตาจากท่านผู้กำกับนะ ให้พี่ดูแลเรื่องการจราจรซึ่งตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนเราก็ได้ช่วยคนได้ช่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะพอหลังจากพี่ได้อยู่ได้ปีหนึ่ง ปีที่2นะช่วงปี58นะท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ท่าน ตอนนั้นนะยศตอนนั้นท่านพลตำรวจตรีอำพลบัวรับพร ท่านย้ายจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลามาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี นะ อยากจะให้พี่มาช่วยทำหน้าที่ที่สำนักงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีหน่อยเนื่องจาก โปรไฟล์ของพี่นี่คือเป็นหัวหน้านพ.เป็นอะไรอยู่ชลบุรีเกือบ10 ปีแล้วนะน่าจะพอรู้อะไรต่างๆพอจะ ทำงานให้กับท่านได้ นะก็ พอท่านมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพี่ก็ท่านก็ให้พี่มาทำหน้าที่อยู่สำนักงานผู้บังคับการ ท่านได้รับแต่งตั้งมาเป็น รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งในปีนั้นพี่ก็ได้เป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางละมุงชลบุรี คือท่านเป็นเหมือนผู้บังคับบัญชาเป็นเหมือนคุณพ่อเป็นเหมือนคุณพี่ช่วงที่อยู่ด้วยกันที่ชลบุรีเนี่ยท่าน ให้คำแนะนำเรื่องการทำงานสั่งสอนทุกอย่างแล้วก็ดูท่านเป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำงานในทุกๆเรื่องเมื่อท่านชวนก็ ตอบตกลงมาก็มาเป็นรองผู้กำกับ การป้องกันปราบปรามที่สภ.เมืองสมุทรปราการ นะในปี 62ขึ้นผู้กำกับครั้งแรกก็ที่ม่วงค่อม พอไปปรับปรุงอยู่ได้3 วันเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่พันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ครับได้ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระของการเป็นรองผู้กำกับการแล้วครับก็ถึงช่วงเวลาที่ตัวท่านเองนั้นจะต้องขึ้นเป็นผู้กำกับการแล้วก็ครั้งนี้ครับตัวท่านเองนั้นก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวท่านเองนั้นคุ้นเคยด้วยครับ
ขึ้นผู้กำกับครั้งแรกก็ที่ม่วงค่อม เราไปบริหารหน่วยตรงนั้นซึ่งตำรวจของม่วงค่อมเองมี30กว่าคนเอง นะมันก็ไม่ได้เป็นโรงพักที่ใหญ่ นะแล้วเป็นโรงพักที่สร้างใหม่ นะพี่ไปถึงวันแรกก็เห็นแล้วสภาพโรงพักของสถานที่ทำงานมันดีเพราะเป็นโรงพักที่สร้างใหม่แต่เป็นโรงพักขนาดเล็ก แต่มีปัญหาอยู่นิดนึง ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ใช้น้ำบาดาล ในการมาอุปโภคบริโภค เพราะฉะนั้นสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยจะเสียหมดเลยนะ เฉพาะบ้านพักพี่เนี่ยสุขภัณฑ์ห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเสียหมดเลยต้องไปปรับปรุงไปอะไรต่างๆ พอไปปรับปรุงอยู่ได้3วันเท่านั้นเองปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยพอจะอยู่ได้ พี่เลยต้องมาช่วยราชการอีก ซึ่งท่านผู้จัดการให้มารักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีเมืองปทุมธานี นะพี่ก็เลยได้มาอยู่ที่ปทุมเท่ากับไปม่วงค่อมได้3วันแล้วมาอยู่ปทุมได้ปีหนึ่ง นะจนวาระแต่งตั้งรอบนี้เนี่ยเมื่อ ปลายเดือนธันวาที่ผ่านมาก็รับการแต่งตั้ง มาดำรงตำแหน่งที่ พระสมุทรเจดีย์นี้ ช่วงนั้นที่มามันจังหวะ โควิดระบาดเราไม่สามารถที่จะออกไปพบปะพี่น้องประชาชนอะไรได้ก็เลยจะคิดที่จะพัฒนาในส่วนของบ้านเราก่อนก็คือที่ทำงานอะไรต่างๆให้มันดูมันมีความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าตรงนี้ก็พยายามจัดสรรจัดระเบียบอะไรในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รถลาเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆรถที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมาจอดทิ้งระเกะระกะไว้บริเวณรอบๆข้างโรงพักก็พยายามจัดสรรให้เป็นระเบียบจัดระเบียบเรียบร้อยอะไรต่างๆก็ อันนี้คิดว่าในช่วงที่มาอยู่เนี่ยได้ทำในเรื่องของการพัฒนาสถานที่ไปพอสมควร ก็อย่างที่เรารู้ว่าเมื่อไรที่บ้านเราสะอาดคนในบ้านเราก็ มีจิตใจที่ผ่องใสที่จะ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่นะ อย่างที่พี่บอกว่าพี่ไปอยู่ไหนก็แล้วแต่เราจะให้ทุกคนในทีมของเราเนี่ยนะให้คิดเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนคิดถึงความเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยทุกคนจะรักกันงั้นตรงนี้เนี่ย แต่ละคนแต่ละฟังก์ชันแต่ละหน้างาน นะก็อยากให้มีความสามัคคีซึ่งกันและกัน
นอกจากการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วสิ่งหลักที่จะต้องดูแลนั่นก็คือประชาชนในพื้นที่ ที่ก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ได้พัฒนาสถานที่เพื่อรองรับการบริการให้กับประชาชนอย่างสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ
ในส่วนของจุดที่ One Stop Service นี่แหละเราพยายามจะทำให้ทุกคนนะที่เดือดร้อนแล้วขึ้นมาบนโรงพักเนี่ย นะได้มีความสบายใจ ส่วนหนึ่งก็คือการต้อนรับขับสู้ในส่วนของผู้ที่ทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น ประจำวันร้อยเวรหรืออะไรแล้วแต่ที่ต้องทำหน้าที่ให้บริการประชาชนเนี่ยหนึ่งต้องคำพูดคำจานะความยิ้มแย้มแจ่มใส นะเพราะว่าทุกคนมาเมื่อมาเจอตำรวจนะเดือดร้อนมาอยู่แล้วเนี่ยเจอตำรวจดุเข้าไปหรือตำรวจหน้าบึ้งหรือใส่อารมณ์เนี่ยบางครั้งมันทำให้เกิดปัญหามีคอนฟ lict กันระหว่างประชาชนกับตำรวจซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ นะเราก็พยายามจะลด ปัญหาตรงนั้นนะให้ตำรวจเราเนี่ยพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน นะซึ่งตรงนี้ หลังจากที่มาอยู่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยท่านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรเนี่ยก็ได้มีแนวคิดที่จะสอบถามความพึงพอใจ ของพี่น้องประชาชนว่าเมื่อขึ้นมาบนโรงพักแล้วเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีไหมไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้จะต้องไปต้อนรับขับสู้แบบนั้นนะแต่หมายถึงว่าเมื่อเขาเดือดร้อนมาแล้วเนี่ยเรา รับบริการจากตำรวจเราอย่างไรบ้างนะจะมี
บริการ
QR code ไว้ให้สแกนหลังจากที่มาพบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเอกสารหายแจ้งความร้องทุกข์อะไรต่างๆนะเมื่อหลังจากที่พบเจ้าที่ตำรวจแล้วเนี่ยให้สแกนแล้วก็ตอบคำถามไปว่า พึงพอใจไหมนะซึ่งผลตอบรับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ผล อย่างดีมากนะฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็ผลตอบรับที่ตอบเข้าไปในแอปพลิเคชันนะตอบแบบสอบถามเนี่ยก็ถือว่าตำรวจเราให้กับบริการพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีครับ
และนอกจากนี้พันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ท่านนี้ยังได้นำประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ต่างๆที่ท่านได้เคยปฏิบัติมาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของพระสมุทรเจดีย์อีกด้วยค่ะเพื่อการทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนที่อยู่ในการดูแลของท่าน
ช่วงที่พี่ไปอยู่นะมันหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราจะมี ในส่วนของ ปทุมธานี
ค่ะ
จะมี พระตำหนักจักรีบงกชซึ่ง งานที่เราต้องทำประจำเลยก็คือด้านเกี่ยวกับการถวายความปลอดภัย
ค่ะ
นะซึ่งตรงนั้นเราก็ทำได้อย่างดีไม่มีข้อผิดพลาดนะแล้วช่วงที่สถานการณ์โควิดมาช่วงรอบแรก
ค่ะ
นะเราก็ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนะเราได้ใช้ชุดมวลชนสัมพันธ์ก็ดีชุดจิตอาสาก็ดีได้ลงไปดูแลนะซึ่งในช่วงที่โควิดจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านผบ.ตร.เนี่ยได้ให้ตำรวจเรานำอาหารนำอะไรต่างๆไปแจกพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจาก ปัญหาโควิด -19 และอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำตู้ปันสุขนะให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยมาหยิบอาหารมาใช้บริการตู้ปันสุขที่โรงพัก นะแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ท่านผบ.ก็มีโครงการที่จะดูแลครอบครัวตำรวจด้วยนอกเหนือจากการไปดูแลพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย ยังดูแลครอบครัวตำรวจด้วย นะเราก็ได้มีโอกาสได้จัดถุงยังชีพได้ดูแลครอบครัวตำรวจเป็นอย่างดีนะซึ่งตรงนั้นก็เราก็สามารถทำให้ ตำรวจเองก็มีความสุขพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับการดูแลใส่ใจจากตำรวจเราด้วยเช่นกันนะ
นอกจากการช่วยเหลือดูแลประชาชนและครอบครัวของข้าราชการตำรวจด้วยกันที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ก็เชื่อว่าอีกหนึ่งหน้าที่ของตำรวจเราก็คือการป้องกันปราบปรามในสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ
นะมีผู้บังคับบัญชาที่สอนอย่างที่พี่อยู่กับท่านผู้บังคับการแรกๆเลยท่านก็บอกว่าการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันไม่ใช่ที่จะต้องนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วสั่งงาน นะ รองเท้าต้องสึกก่อนกางเกงก็หมายความว่าเราต้องเดินไปดูแม้แต่ในโรงพักเราก็ต้องไปดูงานนั้นงานนี้อะไรต่างๆเขามีปัญหามีอะไรไหมแล้วเขามีการทำงานอะไรที่มันเกิดปัญหาอุปสรรคบ้างนะก็คือการเดินท่านก็เป็น กุศโลบายเป็นปริศนานะว่ารองเท้าต้องสึกก่อนก็หมายความว่าต้องให้เราเดินเยอะๆให้ลงไปดูพื้นที่ลงไปโน่นนี่นี่นั่นอะไรต่างๆเพื่อเมื่อเราได้ไปเห็นแล้วเนี่ยเราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะพี่ก็ยึดถือตรงนี้มาตลอด
การเป็นตำรวจต้องทำงาน 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เป็นคดีความขึ้น ต้องมีตำรวจลงพื้นที่ทุกครั้ง และในส่วนของการเป็นตำรวจที่เป็นระดับผู้บังคับบัญชาในส่วนการจัดการสถานีตำรวจ และชอบลงพื้นที่ด้วยตนเองอย่างพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ ที่หวังจะพิสูจน์การเป็นตำรวจที่ดีได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่ท่านจะเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วจะเปลี่ยนใจท่านทั้งสองได้ไหม ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ท้ออยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็ต้องฮึดสู้
การได้เป็นผู้กำกับการบริหารจัดการงานสถานีตำรวจนั้นกับนโยบายนะครับที่จะต้องเข้าถึงทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาและก็ชาวบ้านพวกความสะดวกสบายในการปฏิบัติหน้าที่และก็การพัฒนาพื้นที่นะครับรวมถึงการที่ตัวของท่านเองนั้นจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับคุณพ่อและคุณแม่ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ก็อาจจะต้องมีช่วงเวลาที่เหนื่อยล้ากันบ้างครับ
คิดถึงแต่ว่า ในตอนที่เราท้อแท้เนี่ยก็ให้กำลังใจตัวเองว่ามันคงยังไม่ถึงเวลาของเรา นะหรือเอาจากบุญที่เราทำไว้เนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะก็จะให้ปลอบใจตัวเองแบบนั้นนะแล้วตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยเมื่อเราทำงานไปคิดว่าสักวันหนึ่ง ผู้บังคับบัญชาคงมองเห็นหรือเมื่อใดที่ฟ้ามีตาแล้วก็คงเป็นวันของเราบ้างเท่านั้นเองเมื่อเราท้อบางครั้งก็ท้ออยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็ต้องฮึดสู้ ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ต่อไปเพราะถ้าเราท้อแล้วเราไปทำอะไรที่ เหมือนกับตัดทอนกำลังตัวเองไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้แทนที่เราจะได้รับการตอบแทนมันอาจจะทำให้เราเป็นผลเสียกับเราด้วยซ้ำไป นะพี่ก็พยายามเนี่ยใช้อย่างเงี้ยปลอบใจแล้วก็มาสู้ใหม่ ก็รู้สึกภูมิใจนะคิดว่าตัวเองเนี่ย ตอนนั้นเลือก ที่อยู่ระหว่างทางว่าเลือกผิดเลือกถูกแต่คิดว่าตอนนี้พี่เลือกไม่ผิดนะ ที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ทำให้ตั้งแต่ช่วงเด็กๆช่วงที่ผ่านมาต่างๆเราไปทำงานได้หลายที่ ตำรวจนี่เป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้มีโอกาสได้ช่วยคน และอีกส่วนหนึ่งคนที่เขาเดือดร้อนอะไรต่างๆเราได้ช่วยแก้ปัญหาเขาได้ในสิ่งที่เขาพูดกลับมาเนี่ยขอบคุณเราที่เรามาช่วยแก้ปัญหาให้เขาช่วยเหลือเขาที่เขาตกทุกข์ ได้ยากหรือเดือดร้อนมาแล้วเราได้ช่วยเขาแก้ปัญหาทุกอย่างจนเขาสบายใจเนี่ยในสิ่งที่เขาเอาอนุโมทนาสาธุเนี่ยมันเป็นแรงมันเป็นกุศลที่ทำให้มันเป็นพลังให้เราในการที่เวลาเราพบปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนช่วยพยุงเรานะพี่ว่ามันเป็นกุศลและมันเป็นสิ่งที่ มีพลังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่ตำรวจเราเมื่อได้ช่วยคนหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันได้ทำบุญไปในตัว
ความภูมิใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่งจากเมืองสองแควพิษณุโลกที่มีความฝันในวัยเด็กว่าจะเป็นนายร้อยห้อยกระบี่หรือนักเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งและเป็นสิ่งที่ครอบครัวไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากที่จะให้ลูกชายคนโตของบ้านเป็นตำรวจเพราะเกิดจากการได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีจากตำรวจจึงทำให้เกิดทัศนคติที่ไม่ดีต่อตำรวจจึงไม่อยากให้มีใครในบ้านในครอบครัวได้เกี่ยวข้องกับตำรวจ แต่เมื่อความฝันที่ไม่อาจต้านทานพลังในใจที่อยากจะเป็นสิ่งที่ตัวเองฝันให้ได้เด็กผู้ชายคนนั้นจึงขอเลือกทางเดินของตัวเองด้วยการเป็นตำรวจโดยเริ่มต้นจากการเป็นนักเรียนพลตำรวจในสมัยนั้นพร้อมกับให้คำมั่นสัญญากับคุณพ่อคุณแม่เขาว่าถ้าเขาทำตามความฝันของตัวเองไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจเขายินดีจะลาออกและกลับไปใช้ชีวิตประกอบอาชีพแบบที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เป็นแต่แล้วโชคชะตาก็มองเห็นถึงความมุ่งมั่นพยายามของเด็กผู้ชายคนนั้นที่ชื่อเอนก สระทองอยู่จึงทำให้เขาได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงและได้ทำหน้าที่ข้าราชการตำรวจในฐานะของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อที่จะพิสูจน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่านได้เห็นว่าตำรวจเป็นได้มากกว่าที่คิดที่เห็นเพราะตำรวจนั้นเป็นได้ทุกอย่างเพื่อประชาชน
เปลี่ยนไปแล้วนะเพราะว่าทุกครั้งเลยหลังจากที่พี่ ติดร้อยตรี นะก็คุณพ่อคุณแม่ จะติดดาวให้พี่ทุกครั้งทุกชั้นยศนะไม่ว่าร้อยตรีร้อยโทพันตรีพันโทจนพันเอกนะทุกครั้งเลยที่พ่อกับแม่ได้ติด ดาวที่บ่าพี่คนละข้างเนี่ยก็ท่านก็น้ำตาคลอ แล้วท่านก็ภูมิใจนะที่ว่าเรา ลูกชาวไร่ชาวนาคนหนึ่งเนี่ยทำให้ท่านได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของเราแล้วก็เราเลือกมาแล้วแล้วเราประสบความสำเร็จในที่การงานของเรา พี่คิดว่าพี่มาได้ไกลแล้ว ไกลเกินฝันที่เราเคยฝันไว้แล้ว นะเราไม่เคยคิดหรอกนะว่า จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง จะมาได้สวมเครื่องแบบ นะติดยศพันเอกแล้วมาเป็นหัวหน้าหน่วย คิดว่ามันเป็นความ ภูมิใจที่สุดแล้ว ก็คิดว่าจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะต่อไปนะคิดว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าเราได้ทำหน้าที่ตรงไหนเราก็จะทำหน้าที่ของเราดีที่สุดพี่จะมีมอตโต้ของพี่นะรับคำสั่งปฏิบัติทันทีทำดีที่สุดพี่ก็ยึดตรงนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาพี่ไป ประชุมลูกน้องหรืออะไรต่างๆเวลาพี่ได้มีโอกาสพี่ก็จะบอกเขาว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา ควรยึดถือในการปฏิบัติเพราะว่าถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเนี่ย ใครก็จะมาทำอะไรเราไม่ได้ นะแล้วก็มันเป็นผลงานที่มันติดตัวเราไปตลอด
และนี่ก็เป็นอีกบทพิสูจน์ที่ภาคภูมิใจของตำรวจอินดี้อีกหนึ่งท่านค่ะที่มีความฝันที่จะเป็นนายร้อยตำรวจแม้ว่าจะเกิดมาในครอบครัวเกษตรกรและมีความฝันขัดแย้งกับครอบครัวก็ตามแต่ตัวของพันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่ก็ไม่หวั่นไหวเพราะหวังแค่ว่าถ้าลงมือทำและพิสูจน์ได้ครอบครัวก็จะยอมรับและสุดท้ายแล้วความฝันความคิดหวังท่านก็สำเร็จได้ด้วยความมุ่งมั่นบวกกับความเพียรพยายามอย่างไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นค่ะ
นะพี่จะไม่ค่อยจะใช้ความเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะไรไม่มีเลยนะพี่จะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันเราขอให้ทำงานเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนทำงานไม่ต้องทำงานเพื่อพี่ ไม่ได้ทำงานเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเราทำงานให้สังคมเพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเองตรงนี้ก็จะพยายามจะปลูกฝังทุกคนให้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่คิดจะเข้ามาเป็นตำรวจ นะก็ มันความใฝ่ฝันทุกคนมีหมดอะนะทุกคนอยากจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นหมอเป็นอะไรต่างๆแต่ถ้าคิดว่าอยากจะ เข้ามาเป็นตำรวจแล้วได้ทำหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยในสังคมดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยนะหนึ่งก็ต้องมีการเตรียมตัวสองมีความตั้งใจ แล้วเมื่อเข้ามาเป็นตำรวจแล้วเนี่ยอยากให้คิดถึงว่า ในช่วงก่อนที่คุณจะเป็นเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจยังไงและเมื่อมาเป็นแล้วอย่าลืมนะขอให้ทำหน้าที่และมีความตั้งใจอย่างที่คุณมุ่งมั่นไว้เนี่ยแล้วจะประสบความสำเร็จ
คุณผู้ชมครับการที่ทำตามความฝันของตนเองนะครับที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กนั่นคือการเป็นนายร้อยตำรวจจนสำเร็จเพราะว่าความมุ่งมั่นตั้งใจและความพยายามนะครับรวมไปถึงความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าซึ่งต้องบอกว่าอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่พันตำรวจเอกเอนก สระทองอยู่นั้นภูมิใจในตนเองที่สามารถทำได้และสิ่งที่ทำให้ตัวท่านผู้กำกับคนนี้นะครับภูมิใจยิ่งกว่านั้นครับนั่นก็คือการได้พิสูจน์ตัวเองครับในการเป็นตำรวจที่มีความสามารถและการเปลี่ยนทัศนคติของครอบครัวของตัวท่านเองจากลบให้กลายมาเป็นบวกได้นะครับในการรักและก็ชอบตำรวจนะครับพร้อมกับตัวท่านเองก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะทำหน้าที่ตำรวจเพื่อประชาชนต่อไปอีกด้วยครับ กลับมาพบกับรายการตำรวจอินดี้ครับรายการดีๆที่ไปส่งต่อเรื่องราวความฝันและสร้างแรงบันดาลใจครับให้กับทุกคนที่มีความฝันและฝันที่อยากจะมาเป็นตำรวจนะครับเราพบเจอกันเป็นประจำในทุกวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ในช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 2 โมงทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมนะครับย้อนหลังผ่านทาง YouTube Channel เข้าไปค้นหาคำว่าตำรวจอินดี้และอย่าลืมกดติดตามของพวกเราด้วยนะครับในช่องทางของ POLICETV นั่นเองและวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ครับบริษัท UCI Media จำกัดผู้ผลิตรายการผมและทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
คติประจำใจของพี่ก็คือที่บอกนะครับ ในการทำงานของพี่เองก็คือ รับคำสั่งปฏิบัติทันทีทำดีที่สุดนะแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะส่วนใหญ่ก็จะให้นโยบายในส่วนของทีมงานทุกๆครั้งแบบนี้ตลอด นะฮะ